อ่าโอเค โอเคได้แล้วได้แล้วอ่าโอเคเริ่มครับ
เด็กๆคะเอ่อเปิดหนังสือนะคะ บทที่หนึ่ง อ่าหนังเราจะใช้หนังสือเล่มนี้นะคะ ในการเรียนนะคะเอ่อเด็กๆเห็นไหม
เขาเรียนแล้วค่ะ พ่อพ่อไม่เอา
อ่ะโอเคค่ะ บทที่หนึ่งนะคะ อยู่ในหน้าที่เจ็ดค่ะ อ่ะเด็กๆ เจอยังคะ
แล้วค่ะ
โอเค เด็กๆอ่านตามหนังสือนะคะจงเหวิน
จงเหวิน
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 จงเหวินแปลว่าอะไรคะ
โรงเรียน
โรงเรียน
อ่ะเก่งมากโรงเรียน อ่ะใครขีดเอ่ยไอติมใช่ไหม
คนที่เป็น host ที่เป็น co-host
จงเหวินอ่ะเด็กๆพูดตามหนังสือจงเหวิน
จงเหวิน
จงเหวินแปลว่าภาษา
เออ
อ่ะภาษาจีน ต่อไปดูที่ตัวสีส้มนะคะ学校学校อ่ะ学校แปลว่า
โรงเรียน
โรงเรียนเด็กๆพูดตามหนังสือจงเหวิน学校
จงเหวิน
ค่ะโอเคค่ะจงเหวิน学校นะคะ
ไอติมเนี่ยไอติมนี่คือใครวะ
学校
โอเคจงเหวิน学校นะคะ คือโรงเรียนภาษาจีน หรือแปลเป็นภาษาไทยอีกแบบหนึ่งก็คือ โรงเรียนสอนภาษาจีนนะคะ อ่า
จงเหวิน
ง่ายนะคะผมมากู
อ่ะ
โอ้ย
ต่อไปนะคะ เราซื้อจะทบทวนคำศัพท์
ไหนกัน
หน้าที่สิบให้นะคะ เด็กๆเปิดไปหน้าที่สิบค่ะ
ค่ะ
ไม่ว่าอะไรหายไปเห็นเงียบไป
โอเค เด็กๆ คะเราซื้อเคยบอกไปแล้วใช่ไหมว่าเราเรียนภาษาจีนตัวย่อกันใช่ไหมคะ ดังนั้นเราซื้อเลยให้ขีด
เห็นตัวเต็ม
ขั้นคำว่าตัวเต็มเอาไว้นะคะ เพื่อที่จะเวลาเราซื้อสั่งการบ้านหนูจะได้ไม่งงว่าเราจะต้องทำตัวเต็มหรือตัวย่อสรุปแล้วเราเรียนตัวเต็มหรือตัวย่อคะ
ตัวย่อ
ค่ะเก่งมากค่ะ มาทบทวนคำศัพท์กันนะคะอ่ะคำแรก学校
学校
学校
学
อ่ะเวลาพูดนะคะ ไม่ต้องอ้าปากเยอะนะคะ แค่แค่นี้พอนะคะ ดูปากเราซื้อนะ学校
学
อ่ะ学校แปลว่าอะไรคะ
แสดงว่าคุณเอาไปพิสูจน์
โรงเรียน ต่อไปคำที่สองนะคะ操场
操场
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 操场แปลว่า
สนามหญ้า
ต่อไปคำที่สามเจียวชื่อ
หลังมาแล้ว
教室
เจียวชื่อ
教
เจียวชื่อแปลว่า
อาหารไปทางโน้น
เรียน
เรียนอ่ะ
เราเรียนอินชาหนึ่งจี
ต่อไป
เรียนอินชาหนึ่งเรียนจีเรียนจี
ขายอะไรวะ
เก่งมากค่ะลูก อ่ะเดี๋ยวเราซื้อลบแป๊บนึง เดี๋ยวเราซื้อลบแป๊บนึง มีเพื่อนเขียนนะ เดี๋ยวเราซื้อลบแป๊บนึง
เออแล้วกูเนี่ย
เสร็จแล้วหนูลงไปนะยังยังจะเขียนอีกใครเขียน
อ่า อย่าเขียนนะคะลูก อ่ะโอเค
เขียนยังไง
กูยังแช่เลยกูยังแช่
แล้วครับ
เขียนไม่เป็นอยู่แล้ว
ครั้งที่แล้วครั้งที่แล้วกูครั้งที่แล้วกูก็กินคนเดียว
ใช่
คือตัวมันเล็ก
อ่ะ อันนี้คือคำที่หนึ่ง
เรายังพอเคี้ยวได้มันก็กรอบๆใช่ไหม
สอง一二三
คนอ่ะ
四五六七八อ่ะเด็กๆ第一学校
学
学校
学
学校โรง
学
แปลว่าอะไรคะ
学校
โรงเรียนอ่ะ ต่อไปคำที่สอง第二操场
操场
操
操场
แปลว่า
สนามหญ้า
ต่อไป第三教室
教
กมลชนกอ่ะหนูวงละลูกอ่ะต่อไป教室
เสร็จแล้ว教室教室
เรียนอ่ะต่อไปเหนียนจี
เหนียนจี
เหนียนจีแปลว่า
ชั้นปี
เราซื้อเคยสอนไปแล้วใช่ไหมที่โรงเรียนเราซื้อบอกว่า หน้าเหนียนจีจะเติมอะไรลงไป ตัว
เติมตัวเติมตัวเลข
อ่ะตัวเลข อ่ะเด็กๆตั้งใจฟังนะคะ
ก็ได้อยู่อ่ะ
เราซื้อพูดว่า
ลืมไป
三年级
อยู่แล้ว ยาก
三年级三年级คือปออะไรคะ
ปสาม
สอง
ปสามค่ะ
สามเลขอะไรสามอ่ะเด็กๆ三年级คือปสามอ่ะถ้าเราซื้อเปลี่ยนซานเป็น
ครับ
เป็น เป็นเอออะอ่ะถ้าเราซื้อเปลี่ยนซานเป็นเออ
ปสอง
อ่ะเก่งมาก
สอง
二年级คือป
เออ
อ่ะปสองเก่งมากค่ะ
คุณต้าไปให้แม่
อ่ะถัดมา ไปดูที่
ครูเขาก็บอกแล้ว
คำศัพท์ตัวต่อไป
มามามา
อ่ะ学生
มามาทำให้
อ่ะเด็กๆพูดตามเราซื้อนะคะ
ย่าไปนอนเปนะ
ช่อง
学生
ป้าเดี๋ยวคิวเข้าให้
学生
ช่อง
学生แปลว่าอะไรคะ
เดียวโรงเรียน
แน่ใจ学生แปลว่าอะไร
นักเรียน
นักเรียนอ่ะเด็กๆทุกคนปิดไมค์ก่อนนะคะ
ครับ
ดูมุมขวามือนี้นะคะคำว่าเฉอ่ะคำว่าเฉตัวนี้แปลว่าอะไรคะตัวเดียวที่เราซื้อสอนไปแล้วในห้องอ่ะเปิดไมค์ตอบเราซื้อค่ะ
สอง
อ่ะแน่ใจ
เรียนครับ
แปลว่าอะไร
เรียนครับ
อ่ะเรียนเก่งมากค่ะลูกคำว่าเรียนคำว่าเฉมันจะเจอในคำว่า学生同学แล้วก็学校
แปลว่าเรียนครับ
คำศัพท์คำนี้จะต้องเป็นคำศัพท์ที่เกี่ยวกับในโรง
เรียน
อ่าในโรงเรียนเก่งมาก อ่าคำนี้นะคะ学生พูดตามเราสื่อ
ช่องนักเรียน
อ่านักเรียนต่อไป同学同学แปลว่า
เพื่อนนักเรียน
นักเรียนคำต่อไป中文
จงหวน
文
ภาษาจีน
อ่ะภาษาจีน ต่อไปจี
เจ
จีจีแปลว่า
อี
จีโอเค เด็กๆ เราซื้อจะให้ทุกคนอ่านเองอ่ะเอางี้ถ้าเราอ่านกันทุกคนใช่ไหมเราซื้อก็จะไม่ได้ยินใช่เปล่า
ใช่
อ่างั้นเดี๋ยวเราซื้อเรียกชื่อนะคะ
หมู
กีตาร์กีตาร์สามทับเจ็ดเปิดไมค์ค่ะลูก กีตาร์
มีสามกีตาร์ครับครู
กีตาร์สามทับเจ็ดเลขที่สามสิบหกค่ะ
แต่ก่อนตอนเย็นก็มา
ทุกคนเงียบอันจริงอ่ะกีตาร์ถูอ่านค่ะคำที่หนึ่ง
Oh my god
เฉ
แฉ
เฉอะไรลูก
แฉช่าง
อ่ะเอาใหม่นะลูกเฉเชิงมันแปลว่าอะไรนักเรียนอ่ะเอาใหม่นะกีตาร์เฉเสี่ยว
แฉเช
เฉเสี่ยว
แฉเช
เฉเสี่ยวแปลว่า
โรงเรียน
อ่ะทุกคนพูดตามกีตาร์เร็วเฉเสี่ยว
แฉเช
อ่ะแปลว่า
โรงเรียน
อ่ะต่อไปคำที่สองอ่ะเราสุจะเรียกแล้วนะคำที่สองอืมไอติมไอติมอยู่ไหมไอติมอ่ะไอติมอยู่ไหมอ่ะไอติมไม่อยู่ใช่ไหมอ่ะงั้นเดี๋ยวเราซื้อเรียกคนถัดไปอมราพรสามทับสองเลขที่ยี่สิบห้าเปิดไมค์ลูกอมราพรอ่ะอมราพรคำที่สองอ่านว่าอะไรคะเช่าอะไร
เข้าฉาง
เก่งมากค่ะอมราพรเช่าฉางแปลว่า
สนามหญ้า
อ่ะเก่งมากทุกคนพูดตามอมราพรเช่าฉาง
เช่าฉาง
เช่าฉางแปลด้วยลูก
ฉาง
สนาม
หญ้าหญ้า
อ่ะต่อไปคำที่สามน้ำฟ้าอยู่ไหมคะลูกอ่าน้ำฟ้ามาพอดีเลยน้ำฟ้าเปิดไมค์ลูกน้ำฟ้าอ่าน้ำฟ้าได้ยินเราซื้อไหมลูกอ่าน้ำฟ้าคำที่สามอ่านว่าอะไรคะพูดดังๆค่ะลูก
ปิดสิไม่ปิดของอันเครื่องแม่แหละ
เจียวน้ำฟ้าเจียวอะไรลูก
ชื่อ
อ่ะเก่งมากเจียวชื่อทุกคนพูดตามน้ำฟ้าเจียวชื่อ
เที่ยว
เจียวชื่อแปลว่าห้องเรียนอ่ะต่อไปคนต่อไปผู้โชคดี อ่ะ พีท
เงียบเงียบหนูเปิดไมค์ไว้
พีท พีทเลขที่สิบเอ็ด พีท
ขนาดเปิดไมค์ไว้
ได้ยินเราซื้อไหมลูก
ได้ยินครับ
อ่ะ พีท คำที่สี่ที่ชื่อภาษาจีนอ่านว่าอะไร
ขับพีทเหรอ นินจี นินจี
อ่ะเกือบถูกแล้วลูก เหนียนจี
เหนียนจีค่ะครู
งั้นจี
อ่ะ เหนียนจีแปลว่า
เหนียนจี เหมือนเขาไม่ใช่หนูแน่ๆเลยค่ะ
อ่ะ เก่งมาก
ปีค่ะ
แล้วถ้าเราซื้อเอาคำว่า ซื่อเหนียนจีมาใส่ แสดงว่าหนูอยู่ปออะไร
เสื้อหนินจีฉันอยู่ป
สี่ สี่
สี่ป
อ่ะ เก่งมาก ซื่อเหนียนจีอยู่ป
สามค่ะ
สี่ เพราะว่าซื่อคือเลข
ใครชื่อพีช
ซื่อคือเลข
สี่
อ่ะ สี่ เก่งมาก อ่ะ ทุกคน พูดตามเราสื่อเหนียนจี
เล่นซีน ป
สี่
เนียนจี
เหนียนจีคือชั้น ป
ปี
อ่ะ ทุกคน
ฉัน
ปสี่เหรอ พูดว่าอะไร ซื่อเหนียนจี
ตื้อเหนียนจี
เหนียน
เหนียนจี
ซื่อเหนียนจีคือป
ป
ปสี่
สี่
อ่ะ เราซื้อเคลียร์แป๊บหนึ่ง โอเค คำต่อไป 学生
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 แปลว่า
นักเรียน
นักเรีย
นักเรียน
นักเรียน
น โอเค เก่งมากลูก คำต่อไป อ่ะ ผู้โชคดีคนต่อไป มนทิรา อ่ะ สามทับสี่ เราซื้อเจอแล้ว มนทิรา มนทิรา โอเค
เห็นหนู
มนทิรา
ครูเห็นหนูชัดเลย
คำนี้อ่านว่าอะไรคะลูก มนทิราเห็นที่เราซื้อขีดเปล่า
เห็นค่ะ
ค่ะ
อ่ะ เพื่อนนักเรียนภาษาจีน
เห็นค่ะ
เก่งมากลูก โถงเฉวยอ่ะ ทุกคนพูดตาม โถงเฉวย
โถแข
เพื่อนนัก
เรียน
อ่ะ โอเค คำต่อไป อ่ะ ผู้โชคดีคนต่อไป
ผู้โชคดีคนต่อไปคือใคร
อ่ะ คุณอานนท์คุณอานนท์
ภาษาจีนทำอะไรนะครู
สามทับสี่ อ่ะ คุณอานนท์ ภาษาจีนพูดว่าอะไรครับลูก อ่ะ คุณอานนท์ พูดว่าอะไรครับ อ่ะ พูดดังๆลูกเราซื้อไม่ได้ยิน อ่ะ จงเหวิน
อันที่จดลงสมุดใช่ปะครู
ใช่ไหม อ่ะ เก่งมากลูก อ่ะ ทุกคนพูดตามเราซื้อจงเหวิน
จงเหวิน
จงเหวิน
โย
จงหวนแปลว่า
ภาษาจีน
ภาษาจีนอ่ะต่อไป คำว่าจีแปลว่า
กี่
เราเคยบอกไปแล้วใช่ไหมจีในที่นี้คือใช้ถามอะไรถามจำนวนมีกี่คน กี่ตัว กี่ผล กี่บาท ใช่ไหมคะ อ่ะ
กี่ตัว
โอเค
เราบอกว่ากี่
ต่อไปเรามาดูหน้านี้เลย อ่ะทบทวนคำศัพท์ก่อนที่จะขึ้นบทสนทนานะคะ เด็กๆ เปิดหน้าที่เจ็ดค่ะ เด็กๆ ทบทวนคำศัพท์นะคะ
เปิดแล้วค่ะ
โอเค เหล่าซือจะถามนะคะว่าอ่ารูปโรงเรียนเนี่ย ภาษาจีนพูดอะไรคะ
เฉียเฉเชี่ยวครับ
เชี่ยว
学校โอเค เก่งมาก เด็กๆแป๊บนึงนะลูก
ผมไม่ไว้นะพี่ไม่มีแม่เขาโทรศัพท์ของกู
เอาหูฟังมา
ครูคะเหมือนพี่ไม่ได้ปิดไมค์ไว้นะที่ออมพูดมาเพื่อนพี่ได้ยิน
ครูเขาคุยโทรศัพท์อยู่
อ้าวเหรอพุทธิ
อืม
แม่
ปากอะให้มันอยู่เฉย
พุทธิ
ตลอดเวลา
อ้อมหมดแล้วอ้อม
เด็กๆได้ยินเราซื้อไหม
ได้ยินค่ะ
โอเค อ่ะ อีกยี่สิบนาทีนะคะ เราจะเลิกเรียนนะคะ เด็กๆ อ่ะ เดี๋ยวเราซื้อจะเรียกตอบนะ
อ่า
ไม่เอามา
เอาจะเบรกเลยเอา
อี คิว อี คิว อี คิว กูลเกียรติ เลขที่สี่ เปิดไมค์
แล้ว
อ่ะ ทุกคนเงียบ อันจริง อี คิว ครับ โรงเรียนภาษาจีนพูดว่าอะไรครับ อี คิว
โรงเรียนภาษาจีน
พูดว่าอะไรครับ
คิวว่าไหน
คิวคนไหน
นั้นจี
อี คิว เลขที่สี่กุลเกียรติ
อ๋อไม่ใช่ ไม่ใช่เรา
จีนะ
อี คิว 学校แปลว่าอะไรครับ
จะแกล้งให้ยับเลย
เฉียวเชี่ยวโรงเรียน
อ่ะเก่งมาก อี คิว ออกเสียงถูก อ่ะ คนต่อไป
บอกแล้วว่าต้องโหลดในเว็บ
เอ่อจีรัตน์จีรัตน์สามทับห้าครับจีรัตน์ จีรัตน์ครับ เปิดไมค์ครับจีรัตน์ จีรัตน์สามทับห้าอ่าเปิดไมค์ครับ
เปิดแล้วครับ
สนามหญ้าภาษาจีนพูดว่าอะไรครับ สนามหญ้า
รู้
คือเอาเชา ใช่ไหมเชาอะไรครับ
ชาว
เชา อ่ะเช่าฉางอ่ะ
ช่าง
เช่าฉาง
ชาวช่าง
เช่าฉางแปลว่าอะไรคะเด็ก
สนามหญ้า
ๆอ่ะสนามหญ้า ต่อไป ผู้โชคดีคนต่อไป
นี่เราเสียไหมไหม
น้องพูดดัง
นาวาสามทับเจ็ดเลขที่สิบหก
ว่า
อ่ะนาวาเปิดไมค์ครับ นาวาห้องเรียนภาษาจีนพูดว่าอะไรครับ นาวา จี
เหนียนจี
อ่ะเหนียนจีเหนียนจีแปลว่าอะไรลูก
ชั้นปี
อ่ะนาวา จีเอียวเจียวเจียว
ชื่อเจียวชื่อ
อ่ะเก่งมากนาวาเจียวชื่อทุกคนพูดตามนาวาเร็ว
เจียว
เจียวชื่อ แปลว่า
เจียวชื่อ
เจียวชื่อแปลว่าอะไรคะ
ห้องเรียนห้องเรียน
ต่อไป
หนู
อ่ะสามทับหนึ่งบ้างนะ วัชรพลบุญประดับ เลขที่ห้า อ่ะวัชรพลออกเสียงคำนี้หน่อยครับ แปลว่าอะไร
เหนียนจี
เก่งมากเหนียนจีแปลว่าอะไรครับวัชรพล
ชั้นปีครับ
สุดยอด อ่ะวัชรพลครับ ถ้าเหล่าซือ ให้หนูอ่านที่ประตูนี่ล่ะ ที่ประตูมันอ่านว่าอะไร
ต่อเออ
อ่ะเก่งมาก二年级二年级คือป
สอง
อ่ะเก่งมากทุกคนพูดตามเหล่าซือ二年级
เออเหนียนจี
二年级คือป
ส
สอง อ่ะดังนั้นคำว่าเหนียนจีแปลว่า
ชั้น
ชั้นปีโอเค ต่อไป
มีคนไม่ยกมือด้วย
ต่อไป ต้องยี่น้ำเปล่าพอค่ะ เอวา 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 เปิดไมค์ค่ะลูก เอวา
เอวา
เอวา ได้ยินเราซื้อไหมคะ
ไปก่อน
อ่าโอเค เอวา นักเรียนภาษาจีนพูดว่าอะไรคะ เอวา
นักเรียน
ท่านครู
学อะไร学เลยนะคะ เอวา学生อ่ะ เก่งมากชีเย学学师恩生学生อ่ะทุกคนพูดตามเราซื้อ学生
学生
学生แปลว่า นักเรียน อ่ะคำสุดท้ายคำสุดท้ายเรียกใคร อ่ะคีนอ่ะเราเคยเห็นคีนคีนคีนสามหกโอเคคีนคำนี้อ่านว่าอะไรครับคีน
ถงเฉือครับ
เก่งมากครับคีนอ่ะทุกเพื่อนเพื่อนๆพูดตามคีนเร็วถงเฉว
ถงเฉ
ถงเฉวแปลว่า
ถงเฉ
นักเรียนอ่ะทุกคนทบทวนนะคะ เดี๋ยวเราซื้อจะอ่านให้ฟังหนึ่งรอบ แล้วหนูก็พูดตามเราซื้อสองรอบแปลไทยหนึ่งรอบนะคะ เช่น เราซื้อพูดคำว่า学校หนูก็พูดว่า学校学校โรงเรียน โอเค เก่งมากกมลชนกอ่ะชี้ลูกศรให้เราซื้อด้วย อ่ะเราซื้อย้อนกลับไปก่อน อ่ะพูดตามเราซื้อ学校
学校
学校แปลว่า
โรงเรียน
ต่อไป操场
เจ้าฉ่างเจ้าฉ่างสามย่า
สนามหญ้าต่อไป教室
เจ้าชื่อเจ้าชื่อเรียน
年级
เรียนจี
年
จี
แปลว่า
พันปีพันปี
学生学生แปลว่าอะไรลูก
นักเรียน
ต่อไป同学
同学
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 同学แปลว่าอะไรคะลูก
นักเรียน
นักเรียน ต่อไป อ่ะคาบหน้านะคะ เราซื้อจะมาสอนเกี่ยวกับบทสนทนาในหน้าที่แปดนะคะ
ค่ะ
เราซื้อพอจะสอนไปแล้วที่โรงเรียนใช่ไหมคาบหน้าเราซื้อจะมาอธิบายให้ฟังอีกนะคะอ่ะส่วนวันนี้นะคะ เราซื้ออธิบายการบ้านก่อนอ่ะอันนี้นะคะคือการบ้านเราซื้อได้ส่งไปให้พวกหนูแล้ว วันนี้เราซื้อให้หนูคัดคำว่าอะไร ใครอ่านออกบ้าง
นิ่นจี
เหนียนจีอ่ะเก่งมากลูกเหนียนจีแปลว่า
เสร็จแล้วค่ะ
การ
การจี
ให้ทำในรายงานเหรอครูให้ทำในสมุดใช่ปะครู
เราซื้อให้ทำอ่ะกมลชนกอ่ะเดี๋ยวเราซื้ออธิบายฟังนะอ่ะเราซื้อนะคะ ให้คัดลงในสมุด บางคนมีสมุดแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คัดลงในสมุดเล่มบางก็ได้ เล่มบาง
ครูแล้วต้องตีตารางเส้นแบบนี้ป่ะครู
มีตารางเส้นด้วยค่ะ หรือหนูจะปริ้นก็ได้ เล่มบางหรือเล่มเอ่อคัดจีนก็ได้นะคะ คัดจีนเล่ม คัดจีนเล่มน้ำเงิน
ให้มันแค่เล่ม
หรือในกระดาษที่หนูปริ้นออกมา หรือในกระดาษ เอ สี่
ก็ได้
ที่หนูตีตารางเอง
ไม่มี
อ่ะ ใครมีอะไรสงสัยอีกไหม ใครมีอะไรสงสัยอีกไหมคะ อ่ะ ถ้าไม่มีใครสงสัย อ่ะฮัลโหล อ่ะ ถ้าไม่มีใครสงสัยแล้วนะคะ เราซื้อก็จบการสอนเพียงเท่านี้นะคะลูก โอเค
โหแม่ ได้ได้
จะกดมันลงอย่างนี้เลย
S E
ครูอะใช่ใช่ใช่ครูอะสั่งในตู้เลย
ของเราจะเอา
แต่ว่าหนูจดไม่ทันหนูแคปหน้าจอไว้
อืมใครคุยกัน
หนูหนู
โอ้เด็กๆเด็กสุดใช่ไหมคะ
จีนกับคณิตศาสตร์ไงหนูยังไอ้นี่ไม่ทันจดไม่ทันก็เลยไว้
เดี๋ยวเราซื้อส่ง
ใช่ใช่ใช่
ในไลน์อีกรอบนึงนะคะ
ปริ้นหรือสมุดก็ได้
เฮ้เฮ้เฮ้
ใจเจียนค่ะลูก
บ๊ายบายครับ
บายครับ
เจอกันค่ะ
บ๊ายบาย
ไม่เสร็จบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ